คลิปนี้เราจะมา แบ่งปันนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะใช้วิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับ แบบ คุ เขาเรียกว่าอะไรแบบ เปลี่ยนคู่เปลี่ยนแบตนะครับแต่ใช้ขั้วเดิมนะครับ นะ พอดีได้ กล่อง มาตัวหนึ่งแล้วก็ ผมว่ามันโอเคมั่นใจว่ามันใช้ดีแล้วครับก็อยากจะมา แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่หากล่อง ช็อต ไม่ใช่เรียกว่าช็อตอาร์คโคแบตนะครับหรือที่เรียกว่าสปอตโคแบตนะครับ นะ ก็เลย มาทำคลิป ให้ดูว่ามันทำง่ายขนาดไหนนะครับ ไม่ได้ อวยใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผม เครื่องมือทุกชิ้นผมใช้ตังค์ซื้อมาทั้งหมดนะครับก็ อยากจะมาแบ่งปัน นะครับเผื่อหลายๆคนมองหาตัวอาร์คแบตดีๆสักตัวหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เริ่ม มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับสำหรับ เครื่องมือช่างนะครับก็มีการอัปเดตนะครับขยาย เขาเรียกว่าอะไร มีแนวโน้มในการ ทำโคแบตที่ดีที่เร็วที่ดีกว่าเก่านะครับ นะ อาจจะ อันนี้ผมก็จะถอดอันนี้ออกนะครับ ถอดออกอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ อันดับแรกคือ ผมก็จะ ถอดนี้เอานี้ออกก่อน แป๊บหนึ่ง ก็ต้องพับนี้ออกด้วยอีกทอดหนึ่งนะครับ ก็จะใช้วิธียืดออกไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ให้ขั้วนี้กลับมาทางนี้ก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ ตรงเนี้ยผมก็จะใช้วิธีเจียออกนะครับผมจะใช้ขั้วตัวนี้ขั้วเดิมนะครับ ตัวนี้นะ สำหรับคนที่จำไม่ได้ก็ วัดก่อนว่าฝั่งไหนคือฝั่งบวกฝั่งลบนะครับจะดีที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมทำบ่อยๆเนี่ยผมจำได้แล้ว นะว่าอันไหนคือบวกอันไหนคือลบนะครับผมก็จะใช้วิธีเจียออกไปเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องเจียแป๊บหนึ่ง นะครับ สำหรับตรงนี้ต้องใช้วิธีเจียออกก่อนนะครับ จะดีที่สุดนะครับ จริงๆงานแบบนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ที่ผมครับผมส่วนมากจะเป็นงาน IC นะครับ นี่แล้วก็เจียให้ขาดไปเลยนะครับ นี่ครับเจียให้ขาดไปก่อนเลยนะครับ จริงๆถ้าคนทำบ่อยๆก็จะจำได้ฝั่งที่เป็นเหล็กแข็งๆฝั่งนี้มันจะเป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ยออกแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาเจียตรงนี้นิดนึง นะครับเจียตรงนี้ให้มันหน้ามันเรียบๆนิดนึงครับตรงนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้พอ นะครับอ่ะเดี๋ยวซูมให้เห็นนิดนึงนะครับ กล้องอาจจะมองไม่เห็นนะครับ โอเคจะแป๊บนะผม ไปเอา แบตเตอรี่ก่อนนะครับ แบตแบบไม่มีขั้วนะครับ อันนี้นะครับ ก็ แบต ทั่วไปนะครับ อันนี้นะครับ แบตทั่วไปหรือไม่ก็ใครจะใช้แบตที่เป็นแบต อันนี้ก็ได้นะครับ แบตที่ อะไรเขาเรียกแบตอะไร แบต มียี่ห้อก็ได้นะครับ นะผมก็ใช้แบตทั่วไปนะครับ แบตที่ไม่มียี่ห้อนะครับ อันนี้นะครับ แป๊บนะครับ สักครู่นะครับ สักครู่นะฮะ นะครับก็ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบนะครับก็เราจะต้องวางลักษณะแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราแกะนี้ก่อนนะครับ ก็ทำการตัดขั้วนะครับวัดขั้วให้เท่าๆกันนะครับแบบนี้นะครับ กะระยะนะถ้าเราทำบ่อยๆ เราจะกะระยะได้ค่อนข้างจะแม่นนิดหนึ่งนะครับเราก็จะตัดประมาณนี้นะครับ กะขั้วให้ดีนะครับ ผมจะตัดประมาณนี้ไปก่อนนะครับถ้ามัน ไม่พอเดี๋ยวเราก็ค่อยมา ตัดเพิ่มนะครับนี่นะ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนเครื่องอาร์คเนี่ยผมแนะนำนะครับ ถ้าใครพอมีกำลังซื้อนะครับก็ซื้อ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ผมว่ามันโอเคที่สุดแล้วนะตอนนี้ที่ผม ค้นพบมันมาเพราะว่าเราก็ซื้อมาหลายตัวนะครับแล้วก็ ลองไปหาซื้อเอานะครับผมก็ซื้อมาใช้ก็ อยากจะแนะนำนะครับ ให้ไปหาซื้อของดีๆมาใช้กันนะครับตัวนี้ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะตอนนี้นะครับ อาจวันข้างหน้าจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะครับเนี่ยเสียบเข้าไปตรงนี้ นี่ นะครับแล้วผมก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะ ไปได้มานะครับไปขอช่างมาของเก่านะครับพอดีเขาไม่ใช้แล้วผมขอแล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับมาอะแดปเอา นะครับ ก็ลักษณะโครงสร้างทีนี้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับผมก็จะ ทำ แบบนี้ นะครับเดี๋ยวนี้นะครับตอนนี้นะครับ แล้วก็ เชื่อมขั้วแบตในฝั่งขั้วบวกซะก่อนนะครับ นะครับ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ผมจะเชื่อมฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทำไม่ได้ยากนะครับทำไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถือว่ามันอยู่เกณฑ์ที่โอเคที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็จะเอาอันเนี้ยลงไปวางระหว่างกึ่งกลาง นะครับแล้วก็ จะต้องกะระยะ ในการ พับ นะครับตรงนี้นะครับให้มัน แนวตรงนี้ นะครับ แนวตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับให้มันเหลือเผื่อไว้หน่อยนะครับเพื่อเราจะได้พับตรงข้อตรงนี้ได้ตอนเราพับนะครับถ้าเราไม่เผื่อไว้เดี๋ยวเราเชื่อมเข้าไปแล้วมันจะเอาออกยากนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอขยันโต๊ะเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันสูงนะครับ ก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับนะประมาณนี้นะครับ กำลังดีนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็เชื่อมเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า อันนี้จะยาวไปนิดนึงผมขอตัดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมันจะพับไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัดเบี้ยวอีกไม่สวย ต้องตัดตรงนี้นิดหนึ่ง อยู่ประมาณนี้นะครับ ให้แนวตรงนี้ดูแนวตรงนี้ให้ดีๆเนี่ยเดี๋ยวเราพับไม่ได้นะครับต้องหลบๆให้มันชิดมาทางนี้หน่อยถึงจะดีอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็มากเกินไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทำไมเดี๋ยวยกตรงนี้ลอยๆนิดนึง จี้ผมจะจี้เข้าไปเลยนะครับ นี่ฮะ โอเคนะครับ ก็อยู่แล้วนะครับก็มาข้างนี้เลยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมครับก็จับเข้าไปอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็จับลอยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ผมไม่ถนัดนะครับก็เดี๋ยวจะใช้ขั้ว ข้างบนนี้หนีบให้ดีก่อนนะครับ งั้นตอนนี้ถือว่าตัวนี้โอเคที่สุดแล้วนะครับก็ลองไปหาซื้อกันนะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ขายนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะขยับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ก็ adapt เอานะครับตัวนี้ ผมจะเข้ามาทางนี้มากเกินไปเนี่ยระวังข้อพับตรงนี้เนี่ย นี่ฮะเสร็จแล้วฮะเนี่ยดึงไปเลย ไม่ต้องกลัวขาดนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ปิดเครื่องได้เลยครับ ก็ห่อกระดาษ นะครับ ก็ลองพับดูครับนะฮะ อันนี้เราก็จะพับกลับ นะครับ พับกลับมาอย่างนี้ก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ พับกลับมา ทางนี้ก่อนนะฮะ ก็ทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่ามันจะ หักง่ายนะไม่หักง่ายนะครับพวกนี้นะครับ ตัวนี้ผมใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วพับกลับเลย นะครับ พับกลับเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับพับกลับเลยครับ พับกลับนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ระวังหัวมุมตรงนี้ครับ นะ หากระดาษมาลองสักหน่อยตรงนี้นะครับหรือไม่ก็กระดาษตัดแปะตรงนี้เลยเดี๋ยวผมจะใช้กระดาษดำ ตรงนี้นะครับรองไว้นะครับ จริงๆมันจะมีไอ้ตัวนี้2ตัวเห็นไหมครับนี่ หัวท้ายนะครับใส่ไว้ด้วยนะครับ เอากระดาษใส่เอานิดหนึ่งนะฮะ ตัดกะระยะดีๆครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็จะใส่ไว้ตรงนี้ครับแปะตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ แปะเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็พับเข้ามาได้เลยนะครับ พับกลับมาอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยระวังใช่ไหมตรงนี้ระวังให้ดีนะครับเนี่ย ครับก็มาอย่างนี้นะครับเนี่ย แค่นี้ครับ ไม่ต้องกลัวหักครับไม่หักง่ายครับอันนี้ผมก็จะแปะหมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับ คล้ายๆของเดิมครับแล้วอันนี้ก็จะฟักครับก็มาฝั่งนี้นะครับเนี่ย แปะไว้ก่อนชั้นหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาโครงมันมาใส่นะครับ โครงที่เขาให้มาใหม่มีทุกยี่ห้อนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ก็เลือกเอานะครับ ตอนนี้แบตมีหลายแบบนะครับ นี่ผมก็จะแปะใส่ตรงนี้ ไว้นี่ก็จะได้ สวยงามหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วก็เอากระดาษนี้ใส่เลยครับ ก็กระดาษนี้ก็จะใส่ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดเข้าไปข้างหลังอีกทีหนึ่งนะครับมันก็จะสวยเลยอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมก็ตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พับก็มาฝั่งนี้นะครับ นี่ฮะ ดูว่ามันพอดีไหมไม่พอดีก็ขยับขึ้นอีกนะครับ ยังไปแปะมันแน่นนะครับอย่างนี้เดี๋ยวขยับขึ้นมาหน่อยนะครับมันไม่พอดีนะครับ นะฮะเราก็จะขยับขึ้นมาอีก ให้มันอยู่ขอบๆนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้มันถึงฝั่งนู้นนะครับ แปะกลับมาฝั่งนี้นะครับนี่ ประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันนี้เราก็จะรัดกลับมาฝั่งนี้นะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ก็รีบทำหน่อยนะครับนี่นะครับ นะฮะเราก็จะได้ประมาณโครงสร้างของแบตเตอรี่ ประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่า ก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญคือคนอื่นอาจจะพับสวยกว่านี้นะครับผม งานแบตผมไม่ค่อยได้มีพับนะครับเนี่ยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปใส่เครื่อง แล้วก็ลองชาร์จได้เลยส่วนจะไปเขียนค่าแบตเขียนอะไรก็ ไปเขียนเอานะครับ จะไปเขียนค่าแบตหรือว่าอะไรก็ไปเขียนเอานะครับส่วนแบตเตอรี่เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ นะฮะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ นะที่สำคัญคือตัวอาร์คแบตนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับผมก็จะลอง ใส่เครื่องนะครับลองใส่ก่อนนะครับพอดีเป๊ะไหมเนี่ย จะไปเขียนค่าหรือจะไปเขียนอะไรก็ไปเขียนกันนะครับ โอเคนะครับเนี่ยวางพอดีเป๊ะก็ดึงออกเลยนะครับ แล้วก็ เอาจอมาลองใส่นี่ ลองจอเลยนะฮะ แบตมันชอบบวมตรงนี้ตรงสันนะฮะรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมจะลองชาร์จแบตดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูแนว หัวชาร์จเต้าชาร์จนะครับว่ามันชาร์จได้ไหมนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมจะต้องเปลี่ยนกล้องไปอีกกล้องหนึ่งนะครับไม่รู้จะติดหรือเปล่า ติดพอดีนะครับ นี่ครับก็ เห็นไหมมันก็จะชาร์จแบตได้แล้วเห็นไหมครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับระยะเวลาทำก็ ประมาณนี้เหมือนกันผมก็ทำแบบรีบๆนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมัน ยาวเกินเนี่ยดึงออกนะครับเดี๋ยวดึงออกให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอเอายาวๆหน่อยไกลๆนะเนี่ยดึงออกปุ๊บ ดับไปแล้วเห็นไหมครับพอเสียบปุ๊บก็ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็ลองไป ฝึกทำกันดูนะครับนะมาแนะนำดูนะมาแนะนำ ตัวนี้นะครับ <coughs> ของนี้ให้ดูหน้าตาอีกที นะครับ เผื่อใคร ไม่รู้ นะครับอยากได้ ตัว เขาเรียกว่า สปอร์ตแบต นะครับดีๆแน่นๆแล้วก็สปอร์ตแล้วมันไม่ขาดเพราะตัวนี้มันสามารถตั้งได้ด้วยนะครับ ก็ ลอง ไปเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้นะครับลองไปเล่นกันดูนะครับว่าโอเคไหมนะครับ ก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ หรือไม่ก็ลองทักมาหาผมก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับนะตัวนี้นะครับเพราะใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ประมาณ 2 เดือนนะครับ ก็ทำแบตไป น่าจะ10 กว่าก้อนแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีตีกลับนะครับ ก็ลองดูนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็คงจะ ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะด้วยการเปลี่ยนแบตแบบ แบตแบบไม่มีขั้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัวสปอร์ตแบตที่ถือว่าดีระดับหนึ่งณตอนนี้นะครับ ก็ไม่ผิดหวังนะครับ โอเคนะครับนะสวัสดีครับ